HSK2 HSK3 HSK1 เอา2ก่อน มีอะไรมั่ง โอ้โห โอ้โห ดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มี HSK1 ด้วย 150 มาตะลุย HSK2 นี่ น่าอ่านมาก ยอฮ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 อ觉得นะคะ มีทั้งตัวเจียนทีจื้อฟันทีจื้อ ตัวย่อตัวเต็ม โอ้โห มีรูปน่ารัก G U A G อย่างเจเตอเตออย่างอินเตอนี่ วิธีอ่าน G U A G อย่างอินเจเตอเอเตออย่างอินเตอ โอ้โห มีพินอินให้ด้วย สุด ชอบมาก เล่มเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราค่อยๆดูไปทีละตอนกัน เดี๋ยวเรากลับมาดู หมดละ เราก็จะมีแถมอะไรให้ คัดนะคะ ลองแต่งประโยค แล้วก็คัดตาม 我的房间很大 ห้องของฉันใหญ่มากเลย คัดประมาณ 3 ซ้ำก็จะจำได้ มีทั้งตัวพินอินให้อ่าน จู้อินให้อ่าน โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดูดิ เจ๋งมากเลย เจเจ นะคะ เจเจ เจเจ 不会开车 นะคะ ขับรถไม่เป็น พี่สาวขับรถไม่เป็น ดูไปเรื่อยๆ หมดละนะคะ ย้อนกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรเหมือนกัน คัด ฝึกคัดจูอินพินอิน ตรงนี้เรียกว่า HSK2 นะคะ จะเป็นรูปหน้าตาแมวเหมียว แมวนางกวัก เราสามารถสั่งซื้อได้ จะเป็นฉบับสำเนานะ ไประบายสีกันเองนะคะ อันนี้ของครูมุ้ยเป็นต้นฉบับ จะเป็นสีน้ำเงิน ฉบับสำเนาก็คือถ่ายเอกสารเป็นสีขาวดำเนี่ยแหละค่ะ เป็นสีดำเนี่ยแหละนะคะ ก็ส่งไปให้ทุกคน แล้วก็มีอันนี้แถมให้การอ่านวันเดือนปีเนาะ วิธีการอ่าน โอเค แล้วมีอะไรอีก อ๋อ HSK1 อีก 150 ตัว มันจะต้องแถมให้อยู่แล้วนะคะ การอ่านเวลานะคะ ก็แถมให้ 九点นะคะ 九点一刻นะคะ 九点一刻 9:15 นะคะ 3点半 3โมงครึ่ง ลองอ่าน 差一刻นะคะ อีก 15 นาทีจะบ่าย 3 差一刻3点โอเค อันนี้คือสารบัญ อย่าลืมนะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่ 575 บาท รวมส่งแล้วนะคะ สั่งไปที่ lineOA @456mbexu คัดจีนคือปุ้ยคุณปุ้ยใจจี